เรื่องเล่าสุดน่ากลัว พรานน้อยกับเสือ ครั้งหนึ่งในป่าลึกแห่งหนึ่งมีเด็กน้อยชื่อว่า น้อย ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ป่าแห่งนั้นน้อยเป็นเด็กที่มีความกล้าหาญและชอบสำรวจธรรมชาติ วันหนึ่งเขาตัดสินใจเข้าไปในป่าเพื่อค้นหาสัตว์และพืชพันธุ์ที่เขายังไม่เคยเห็นมาก่อน ระหว่างการเดินสำรวจน้อยได้ยินเสียงคำรามดังมาจากที่ไหนสักแห่งในป่าความอยากรู้ทำให้เขาเดินตามเสียงนั้นไปจนในที่สุด เขาก็พบกับเสือใหญ่ตัวหนึ่งที่นั่งอยู่บนโขดหินเสือมีขนสีเหลืองทองและมีลายดำที่สวยงามแต่ในตอนแรกน้อยรู้สึกกลัวและลังเล เสือเห็นน้อยและไม่ทำอันตราย มันแค่จ้องมองด้วยสายตาที่สงบ น้อยรวบรวมความกล้าและเริ่มพูดกับเสือ สวัสดีค่ะฉันชื่อว่าน้อย ฉันไม่ต้องการทำร้ายคุณ ฉันแค่ต้องการรู้จักคุณ เสือไม่ตอบแต่ยังคงนั่งเงียบ ทำให้เด็กน้อยรู้สึกใจกล้าขึ้นหลังจากนั้น น้อยเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในหมู่บ้านให้เสือฟังเสือเริ่มฟังอย่างตั้งใจและค่อยๆ เข้ามาใกล้เด็กน้อยขึ้นเสือน้อยว่ามันก็รู้สึกเหงา และมีความสุขที่ได้ฟังเรื่องราวต่างๆ จากเด็กน้อย
เวลาผ่านไปน้อยและเสือได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสือเริ่มพาน้อยไปสำรวจป่าและแนะนำให้เขารู้จักกับสัตว์และพืชต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในนั้นน้อยเรียนรู้มากมายเกี่ยวกับธรรมชาติ และวิถีชีวิตของสัตว์ในป่า วันหนึ่งเสือบอกน้อยว่า ถึงเวลาที่เธอต้องกลับไปที่หมู่บ้านแล้ว แต่จำไว้ว่าฉันจะอยู่ที่นี่เสมอ และถ้าเธอต้องการเพื่อนให้มาหาฉันได้เสมอ น้อยรู้สึกเศร้าแต่เข้าใจว่ามันต้องกลับบ้าน
เมื่อถึงหมู่บ้านน้อยได้เล่าเรื่องราวที่เขาได้เจอเสือให้กับเพื่อนๆฟัง พวกเขาตื่นเต้นและอยากไปพบกับเสือด้วย แต่สำหรับน้อยเขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่เขาสร้างกับเสือจะอยู่ในใจเขาตลอดไป จากวันนั้นเป็นต้นมาน้อยยังคงกลับไปที่ป่าเพื่อเยี่ยมเยียนเสืออยู่เสมอ และทุกครั้งที่เขากลับไปเขาจะมีเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะเล่าให้เสือฟังและเสือก็จะเป็นเพื่อนที่คอยฟังเขาเสมอ เรื่องราวของเด็กน้อยกับเสือสอนให้รู้ว่ามิตรภาพและความเข้าใจระหว่างกันนั้น เป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะต่างกันแค่ไหนแต่ถ้าเราเปิดใจให้กันเราก็จะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ขอบคุณที่รับชม ชอบก็กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ